ได้ยินได้เห็นแต่ภาพถ่ายในภาพข่าวต่างๆนะครับ วันนี้ท่านก็มาให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กิจกรรมฝึกอบรมทักษะอาชีพการทำบายศรี ร้อยพวงมาลัย พับใบเตยหอม และดอกไม้กำ เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาบทบาทสตรีให้มีศักยภาพ และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนอาชีพ และอุดหนุนองค์กรสตรีเพื่อนำไปพัฒนาศักยภาพสตรี คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดชัยนาทเห็นความสำคัญของการนาทมักใช้เวลาว่างในการเย็บปักถักร้อย เย็บกระทงใบตอง การร้อยมาลัย พับใบเตยหอม และดอกไม้กำ สอง เพื่อให้สตรีนำทักษะความรู้ที่ได้จากเพื่อส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วม และสร้างความสัมพันธ์อันดี เกิดความรักความสามัคคีของสตรีจังหวัดชัยนาท การประชุมในวันนี้ โครงการอบรมทักษะอาชีพ แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กิจกรรมค่ะ
เปิดโครงการอบรมทักษะอาชีพแก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กิจกรรมฝึกบายศรี ร้อยพวงมาลัยพับใบเตยหอม และดอกไม้กำในวันนี้ เห็นความสำคัญและต้องการดูแลองค์กรสตรีอย่างใกล้ชิด มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้สตรีสามารถดำรงชีพ และพึ่งพาตนเองได้ให้มีความเข้มแข็งเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสตรีรับของหน่วยงานภาคีที่ที่เกี่ยวข้อง ในนามของจังหวัดชัยนาทกับผมขอชื่นชมรวมถึงองค์กรสตรีจังหวัดชัยนาททุกท่าน ที่ให้ความสำคัญร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจในการในทุกๆด้าน ให้ประสบผลสำเร็จและขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมสนับสนุนบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเปิดการอบรมโครงการการทำบายศรีร้อยพวงมาลัยพับใบเตยหอม และดอกไม้กำ
พี่เอาแบบประมาณพอ
เนี่ย ฉีกนะ เนี่ยตัด แล้วเราก็ ปั้นนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกเจ็ดจะรวมแม่ด้วยเป็นเจ็ด
อันนี้ไหม
ใช่มันจะเป็นไซส์กลาง
อ๋อนี่
คือตัวนิ้ว อันนี้อันนี้จะเป็นนุ่งหรือกระโปรง ตัวนิ้วตัวนิ้วตัวนิ้ว
อ่าเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ วางดอกพุธ
โอ้แล้วก็ม้วนม้วนม้วนเข้าไปเลย อ๋อ
หางใช้หางใบตองนะคะหางตรงนี้ก่อน ดอกพุธ ภาพให้มันเอียงลักษณะนี้อ่ะง่าย
ทำไมของพี่มันคลายออกล่ะ
ๆค่อยๆค่ะค่อยๆ ได้ค่ะ